สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มานะครับ เมนูตามคำขอนะครับ น้องบ่าวอยู่ปัตตานีนะครับมันนำเสนอมา เขาจะทำหมูใต้ดินนะครับ หมูย่างใต้ดินนะครับอันนี้เขาเตรียมพร้อม นี่เป็นถาดรองน้ำมันของเตาย่างนะครับ อันนี้กระดาษฟอยล์นะครับ นี่เป็นหมูสามชั้นนะครับ ก็มีเม็ดผักชีนะครับผงกะหรี่เนาะนะครับรสดีเกลือป่นต่างๆนะครับมักง่ายๆนะครับ เพิ่มลงไปนะครับหมกแควน ตอนนี้พริกลาบมีแล้วนะครับเนอะ FC ท่านใดสนใจนะครับ สั่งมาได้นะครับ เหลือประมาณสัก4 กิโลนะครับทำข้างละมันนักนะครับ ประมาณ10 กิโลนะครับ ตับมันละเอียดเหมือนกันนะครับ มักไข่มักสูตรไหนก็ได้นะครับ ลองทำดู แต่วันนี้มันจะได้กินไม่ได้กินเพราะเขาบอก <laughs> ข้างแหลกเลยครับ ถ้ามันเข้าถาดเดี๋ยวหน้าเขาจะเอาป่าพวกนะครับ หมูนี่เขาจะเน้นแบบสามชั้นนะครับ เอายาวๆอีกเลยก่อนเพราะเขาจะเอาถาบเขานี่ใส่ในนี่เลยนะ เชือนหนังด้วยก็ได้หนัง ขั้นหนัง บังใจเนี่ย กรีด นั่นนะ นี่เราจะเผื่อให้เครื่องมักนะครับเข้าในนะครับ ลองหกก่อนกิโลก่อนวันนี้
เขาหั่นเรียบร้อยแล้วนี่หว่า
<laughs> หั่นละเดี๋ยวเขาจะอันนี้มันเฉือนหนังมันได้ ให้เครื่องมันเข้าเนาะ ครับเวลามัก <laughs> จะออกมาเป็นเหล็กอย่างมงหมดเลยงานนี่นะ <laughs> โอ้ครั้งแรกที่ทำ <coughs> ครับ เม็ดผักชีกับ บะแควนนะครับ ผงกะหรี่ครับไปเพิ่มความเหลืองของมันความหอม ผงนัวนะครับกับเกลือป่นนะครับ มันแห้งลงไปเนาะใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ อันนี้รสชาติแบบมันต้องจิ้มเลยก็ได้ค่ะ <laughs> เกลือรสดีเต็มแพท นั่นแหละก่อนน้ำมันดึงออก มาถาดมาเลย ฟอยนี่มันใส่ฟอยมันเป็นฟอยยางหนาว่ะเอาสัก สองจั่นเอาละ นักสักกำนะครับ
นวดเหมือนกัน
<laughs> พยายามใส่ให้หมดหน่อย <laughs> หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ตอนที่มันซุกมานะครับซุกก็มาซุกก็ยังหมูเลย นี่ครับ เราจะฟอยห่อนะครับ มา จัดการกุ๊ก คลิปที่แล้วนะครับที่ก้อนไม่ใส่หนูก็ต้องขอบคุณจะนักนะครับเนอะทีมงานนิเวศเขาก้อนเขานะครับก้อนเป็นพิธีก้อนใส่ในหม้อนั่นกะ นี่มันฉีกง่าย
เราไม่รู้
ไม่รู้เหรอ นะ สดออกมาฮะ มันมีตัวอันนั้นนะนะ เอาเลยๆนักๆเลย หุ้มเลย
ประมาณนี้ได้อ่ะ
เอาไก่ๆ เพราะว่าเขาจะได้หุ้มทั้งเศษเลย นะ อ่ะนี่ห่อ เนี่ยพยายามกดข้าง มันเข้าปืนเลยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฝังดินไงเขากลัวมัน นี่แหละสองจั่น นี่ครับขึ้นเลยนี่ครับครับ โอ้มันข้างเส้นจะไปยิบหน่อยนะ ก็เอาพอดี หันจั่นนะ ว่า สูตรเด็ดนี่นะ <laughs> ทะลุล้านวิวนะหมูใต้ดิน <laughs> อยู่มือกุ๊กก่อน หรือการแนะนำของ FC นะครับจากปัตตานีนะครับโอ้ต้องขอบคุณจะนักน้องเบา นะครับเดี๋ยวนี้จัดให้แล้วนะครับเนอะ เอาแบบพอดีพอดีเพราะว่าเราจะพับข้างนะ ขยับอะไรก็น้อย เอ้ยเป็นอึดบอกไปซื้อทาน ก็เลย สองจานพอนะครับอันนี้มันหนา โอเคมาเตรียมสถานที่นี่เขาจะขุดดินนะครับ <laughs> เนี่ยเขาจะบอกขุดลึกลงไปนะครับ ขุดหมก ถาดมันลงได้นะครับมันแล้วก็เอาดินมากบหน้าไว้นะครับ ความลึกประมาณนั้นเราจะได้แล้วก่อนมันจะลึกล่ำเดี๋ยวจะไปซุก <laughs> กินมันนี่มันจะกินมันผูก <laughs> เอายาวผมน้อยกว้างน้อยกว้าง สัก2 ขบก
มีแล้ว
มา เอ๊ะ
มีแล้ว หน้าเขาบกพอดีอะ
หน้าเขาบกอะ
จับพอดีอะ
เริ่มลงน้อยลงน้อย
แสะข้างหน่อย
ลงน้อยเพราะว่าเขาต้องมันเอาจมดินไปเลย ครั้งแรกนะครับที่เมนูนี้ FC แนะนำมา ลองดู ถ้ามันเข้าท่าเดี๋ยวเอาป่าผมนะครับ เอาละก่อนน่าจะโอเคแล้ว ก้นเรียบๆนี่ฝังตรงนี้ <laughs> หมูใต้ดิน <laughs> หมูย่างใต้ดินหมูอบดินนะ <laughs> โอ้จะได้หมู FC แนะนำเลยนะครับ อ๋อข้างน้อยจักจัก มองมันซุบเข้าไปได้ ชุบ มันเลิกแล้วไปไอ้ เฮ้ย เอาดินก็บางๆต้องเอาหนา ครับ
เดี๋ยวอีกมาเปิด
เต็มเลยครับเต็มเลย เอาละครับประมาณนี้ก่อน เราจะก่อไฟกันบนนี้นะครับ อ้าว <laughs> กระดาษทิชชู่นี่ครับ จุบน้ำมันนะครับน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็ได้นะครับ น้ำมันมาหยดเนี่ยมันก่อน เดี๋ยวคงจะติดเอาน้ำมันมาใส่ ฝนมันตก ได้ยังมาพ่อง พร้อม ดู
เอาคนล้างมาครับเปียะหมดเลยเนี่ย
วิ่งมา
นี่วิ่งมาครับวิ่งสามรอบ
ถ้าเขาถ้า มีคนบางคนวันเดียว <laughs> ขาดไปเดือนปลายผมได้ไป น้ำแข็งอะไรน้ำมันเขา สักอย่างทาน คนใบใจหลายเตือนอย่างนี้
เอาอย่างทานกันน้ำแข็ง
น้ำแข็ง ทานน้ำแข็งเอ็มร้อย โอเคนอกที่นอกมาเตือ ครับอันนี้นะครับเราได้ทานแล้วเขาจะเกลี่ยนะครับคือมันถั่วกับจานที่มันอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาทานมาเพิ่ม นะครับ เพราะนั้นรอ ประมาณตี 2นะครับนี่6 โมง <laughs> เดี๋ยวทานมาเพิ่มนะครับ <laughs> กินของล้ำครั้งแรก เดี๋ยวเอาทานใส่ถั่วๆ นะครับโอเคครับ <laughs> ตัวนี้อยู่ปื้นหมดนะ หมูอบ ใต้ดิน
ที่กบหรือว่าที่ทาน
ที่ทาน เอาทั่วๆทั่วๆ
แล้วก็พี่
มันถึงเพ่ถึงเพ่ถึงเพ่ เพราะว่าขาดหมูอยู่ในนั้น
นะ
มาหันกะกี้ มาจ้านี่
ตันได้มือ
อ่ะเนี่ยหมูทานนี่ก็เขาจะได้ละ <laughs> ทำได้ก็นี่ไม่หมู
โอ้ แต่ทานที่เทศบาลนะพี่เน็ตแต่ที่ผมข้อเค้กนะสุดยอดเลย
เอาละครับ
สามรอบแล้วเนี่ยยังเหลือแม็กเกินซอบด้วย
ซื้อไหนมา
ก็ได้
ฮะ
ก็
อ๋อโอเค
เน็ตขนาดนั้น แต่ กระสอบกระสอบเนาะ
นี่ครับ หมดทานนี่เราคงจะได้ละนะครับไม่ได้มาพิสูจน์กันพอนะครับ ตอนนี้ทานเหมาะขนาดนะครับ เดี๋ยวหน้าเขาจะติดกล้องวงจรปิดไว้ทั้งปืนนะครับ <laughs> ใครงงว่าหมูเป็นยังไงตั้งไหน <laughs> นะครับเดี๋ยวเย็นๆนะครับเนอะ แล้วมารุ่นกันพอ ครับจะทานมดนี่กับพอเดีย ทำพอดีกับหมูจะเป็นสภาพจะได้หมูนะครับ <laughs> นะครับขอติดตามนะครับ มา เดี๋ยวรอสักกำนึงนะครับเนอะเราจะเคลียร์ทานออกก่อน กันพลาดนะครับ แต่กึดยากตอนที่ว่าเขาจะเอาถาดขึ้นมันต้องจะห้อนขนาดนั้นอะมันต้องรอสักกำ
บ่เล็กลวดมามัดไว้นี่
ฮะ
บ่ลวดมามัดไว้นี่
อ๋อลวดมัดอันนั้นนะ
ยกขึ้นนะ
โอเคเนาะมันเป็นข้างแรกดูอ๋อ <laughs> แต่คืนฝนตกกับดินเปี้ยหน่อย
อยู่เลิกเหรอ
หน้านี่บ่ได้จะก้อยเนอะเพราะว่าอันเดี๋ยวมันจะโดนอันฟอยล์แล้วมันจะพุด มันจะ
เอาอย่างมาปกมันน่ะ ตองนะ
โอ้ เปี้ยอยู่นี่ดู
โอ้
ใส่แฮม
หมดสุกง่ายๆหรอก
เอาทานใส่แฮม เพราะดินตั้งปื้มมันเปี้ยอยู่นะครับอยู่นะเคลียร์ออกกันนะทานครบเลยสอน
กระดาษนี่กระดาษ
<laughs> เอ็งบอกอ๋อเนี่ยเราจะกี่ตี 2 FC นะครับจากปัตตานีนะครับ โอ้ย นะฮะ
แล้วกัน
FC ปัตตานีเพิ่นแนะนำมาก็ลองมาทำดู
นี่วิธีของทหารแบบไม่มีถ้วยไม่มีหม้อ
แม่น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 นะครับ
ใส่บั้งไม้ก็กลบดินไว้
มาสอนเขานี่ซุกซุกกับวัดก่อนแล้วอ่ะ
น่าจะสุกแล้วแหละ แต่มันอาจจะบ่กรอบบ่เหลืองก็ว่ากันไป
อ๋อ คือก่อเคียนเนี่ย เพราะว่ามันจะโดนฟอยล์ เพราะว่าเดี๋ยวอัน
ไฟระเบิด
ก็ออกมาถ่านเต็ม
อันนี้นะ FC จากป้นนะครับ ปัตตานีเนอะ
สูตรของ
น้องบ่าว เพิ่นว่า พี่ ถ้าพี่ทำแบบนี้นะ ผมรักพี่ตายเลยว่ะ ถ้ามันรักกันเนอะ แล้วจะรู้ว่าตังในเป็นอะไรนะครับ ค่อยนะสอน มันจะโดนฟอยล์
ตะกี้บอกเอาเผือออกมานอกนี่
ฮะ
จะได้เปิดออกง่าย
น้อยเดียว น้อยเดียว แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าอันมันคงจะฮ้อนกัน นั่น
ไงก่อน ฮู้ตี้มันก่อน
นั่น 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 เอาละ เอาละ เอาละ
ต้องเคี่ยวก่อน
ก่อนมา จ้วยพอ ก่อนฮู้น้ำหนักมือเนาะ ดินถมไว้นี่
บ่ฮู้ว่าอยู่ตี้ไหนบ้าง
นั่นเนาะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ยังมาเคี่ยวอะ
นี่เอากะเอาไม้งัดสองข้างขึ้น
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
นี่นะ ก็เคี่ยวก่อน
ระวังนะ
ครับ หมู
โอ้ หอม หอม
เฮ้ย เราใช้ทุกอีกอย่างมันนี่
ครบก็ <laughs> ฮ้อนนะ
โอเค โอเค เอาแถมมาได้กัน
อ้าวโธ่ ข้างล่างฮ้อนมากเลย
โอ้ หอมเหมือนมันมกเลยอะ
ฮ้อนเหรอ
สงสัยให้ไหม้แล้ว
<laughs> พิสูจน์กันดู
เยอะเนี่ย
ครับ เต้ากระจาย
เอาละ เดี๋ยวงัดนี่ขึ้นเอาทางข้างล่างมันฮ้อนมากเลย
เนี่ย เนี่ย ระวัง ระวัง ความ
เห็นไหมล่ะ เอาได้ไหม
มันละอุขนาด
นี่มันนะ
ต้องงัดทีละข้างก่อน
หอมเหมือนมันมก
งัดเลยอะ ทั้งงัด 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 งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด อัพ อัพ
ระวังที่ดินมันตก
อัพ
ดู โอ้โห ความฮ้อนมัน 108
แล้วมันจะเหลือก็หมู
ดูดิ ดูออกดิ
โอ้โห
เอาอย่างมันหนีบอ่ะ
มันจะเหลือก็หมู
โอ้ เปิดมาแล้ว
สอดไว้ก่ะ
ฉัน โอ้ย
โอ้ ลายเพกอะ ลายเพกอะ เปิ้มยังไงเพกอะ เปิ้ม หมายความว่าที่มันหนานะ มันที่มันแน่น <laughs> เป็นแผ่น
เนี่ยหมูอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย มีน้ำด้วย
อี
อย่ามาไหม้
หอม หอม หอม
สงสัยจะ โอ้ น้ำหยดเลย ปาด
เคี้ยว เคี้ยว
<laughs> สอนแล้วยอก มันยังอยู่ตั้งนอก ครับ ผมเอาไปเถอะ
โอ้ ไม่กวาด มาเจอพอดี
ไม่กวาด ไม่กวาดเนี่ยเนาะ โอ้เนี่ยหัวก็นี่ มาแล้วก่อน
อุ้ยแผ่นดินไหว
เอาโอเคเอาขี้ดินออกมาก่อน
วางหมดเลยวางหมดเลย
โอ้ยขี้ปูน
โอ้น่าจะเหมาะ
ว้าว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 
มา
มันมีมันด้วย
มันมีมันด้วย
ว้าว
มาลุ้นกันพอครับ
ว้าวฮ้อน
ห่อนสอนห่อนแต่
แป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งก่อนให้มันเย็นก่อน
ฮ้อนเดียวฮ้อนเดียว
รอกำรอฝนตกใส่กำนะครับ
เย็นก่อน
โหมัน พุ่งออกมาแล้วพิษเนี่ย
อี
ไหม้เลย
มันฟด
ฮ้อนเลย พวกนี้ต้องหายามาทาครับ
อี อย่าคาดเชื่อ รอกำนะครับเด้อ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำนะครับ น้องเบาแนะนำมา
ว้าว
ก็เลยจัดให้นะครับ อันนี้เอาทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงปลาย
โอ้โห เหมือนสีว่า
ตอนห้อนกันใจเนื้อไอ้ลมมาแล้วนะ
เฮ้ย มันไหม้หรือเปล่า
ฝนมากับ เออ
มันไหม้หรือเปล่า
เอาถึงว่ารุ่นกันพอกะ
โอ้ยแข็ง
อี
มันแข็ง ลองดูว่าจะได้กินก็
เออ โอ้โหแต่กบกบขับอยู่ไหนล่ะ
พอหน่อยปะ เย็นแล้ว
มา
อ๋อ โอ้ไฟกำเดียวมันก็เย็นแล้ว
เบาๆปิ่นฮัก
แม่น
เดี๋ยวมีแร่ธาตุของความภูเขา
มันมีสองจั่น
เออ
สองจัง
แทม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 โอ้นี่รุ่นจันแรกอยู่
มีจันแรก
ใจเย็นเย็นครับ
ยาว
เออ เอ้ยถ้ามันออกมาหน้าตาสวยงามนี่มึงให้ก่อนเนาะ หอมวะ
กินไข่ไหม้ก่อน
กินไข่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ รุ่นกันพอครับ เอาเนอะเอาเนอะ FC นับเนอะ หนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเอาหนึ่ง สอง
ดินระวังที่ดินนะ
โอ้โห
สองเอ้ยก้อนน้อยสาม
สุดยอดเลย้
โอ ยกำลังดีเลย ก้อนระวังขี้ดินใส่ตกใส่เนอะ อ้าว
ว้าว มันเริ่มมาแล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ติโท
ว้าว
โอ้ไม่นิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับธรรมดาของมัน
มาเป็นอย่าง
แต่ย่างไม่
โอ
ต้องหมูใต้ดิน
้
น้องเบาแนะนำมา สุดยอดหอมหอม ก่อนเนาะ
ต่อสี่หุ่นมันนะ
โอ้ ก่อน ถ้าไข่จิ้มแต่รสชาติ อันนั้นมันไอ้มัน
โรยเลยเอาโรยเลย
ชิมอยู่กะ
มาใจมัน
จิ้มมันไม่ใช่จิ้มเรา
อัลลาลา โอ้ลาลา โอ้โหโคตรอร่อย
เออ
มีดเหรอ
จะได้ต้มมาหน่อยเนาะ
เสือนเลย
เสียดายเมื่อกี้หน้ามันหลวม สอนลองชิมดูหน้ามันอร่อยมาก
อี
จริงๆหน้ามัน
น้ำมันน่ะนะ <laughs> น้ำมัน
หน้ามัน
จะน้ำเมา
เฮ้ยสอนนะลองชิมดู
เอา พอ
แน่นจะได้จุ
กินน้ำมันสด
เฮ้ยมันจะน้ำมัน
เออ
น้ำเนื้อ
ๆ
เออ
น้ำไอดิน
รอพอ
เออ
ข้าวเหมาะ
เออ
เค็มนิดนึง
เออเพราะไขมันนั่นมันน่ะ <laughs> เค็มนิดนึงเพราะไขมันมันซึมอยู่เพ่หมดแล้วครับ
เข้มหรือว่าเค็ม
เค็ม
เฮ้ยมันจะเข้มเออมันจะเค็ม
ซอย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 ไอ้ซอยเออน้ำลายปุหมดแล้ว แต่หน้าเขาจะเอาป่าผมนะครับ
เดี๋ยวกันเอาไว้นี่กัน
ต่อ
นี่ดีกว่า
โอ้อยู่ตั้งหน้ามันจะแห้งหน่อย
ว้าว
เพ่ก่อนเอาชิ้นนี้
ชิ้นนี้ดีกว่านะ
เออ
เขาย่างเตาไหม้
เพิ่มไขมัน
เสียทานั่นเฮาเมียที่กีบวะ
เออแต่ โอ้ตั้ง
นี่ดูหน้ามันโอ้โหอร่อยนะ
นี่
เขาไม่ได้หันหรอก
<laughs> เขาตั้งนานหรอก
พอดีสุกเลย
โอ้
เดี๋ยวสอนที่สอบอัน กระดูกอ่อนวะ
เออ
เอา
เออ
เฮ้ยซิมเลย
นี่หมดแล้วเขามักแล้ว
เหมาะ
ได้เลย
พอเมย์เดินผ่านมาห้องเลย
<laughs> ผมมีไก่ม่วงเนาะ
มาเอาใส่นั่นไป ใส่ชามนะใส่ชาม
เอออ่ะก่อนซอย โอ้นี่ปรุงรสแล้วนี่ เตอต้นหอมชีเออนี่สุดยอดเลยเฮ้ย
มาละลูกน้องมาละ ขอซองความงามมั้ย
อาจารย์มาจิ้มแล้วหมูใต้ดิน <laughs> ไอ้กล้องมันปรับแสงนะครับเวลาโดนแสงมันจะมัวมัวไปหน่อย <laughs> อ่ะก่อนเอาก่อน เอาก่อนอ่ะ
เนี่ยเรียกว่าจิ้มหอมนะ
มือเมนูนี่ต้องขอบคุณน้องบ่าวแต่ๆนะครับเปิดแนะนำมา
ช่วงสีแซ่บเนาะ
เอาหมกเกลือเนี่ยเกลืออ่ะ
นี่เนาะ
ผมบ่เคยกินนะ
สุดยอดวะ
เออขาก็เอา หน้าหนิมสิวอ่ะ
สบาย
มันต้องจิ้มก็นั่นตัวหน่อยน้ำมันเนาะ
ครับ
แล้วเยอะได้กินกว่าล่ำ
เนี่ยได้กินก็จับใส่เพ่กะป่ะ
เนี่ยก็กินอย่างวะ
ฮะ
ใจจิ้มมีดก็จิ้มอย่างเนี้ยเนี่ย
เอ๊ะมา
เอาใครมา
มา
เฮ้ยกอง
เดี๋ยวแก้วแตกว่าแก้วหายหมดอ่ะ
เออ เอา
สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะมันจริงเหรอ
จิ้มอะไรไปนี่
หมูใต้ดินกับหมูใต้ดินกับ อ้าวร้องพอร้องพอน้องร้องพอร้องพอนี่
หมูใต้ดิน
เอาขุดลูกดินมาดักกี้นี่
นะ
อ่ะ
หมูใต้ดินนี่เคยปะเคยปุ๊บเนี่ย
เออ
น้องน้ำจิ้มนี่เหรอ
คนบ้านนอกก็เคยกินแล้ว
โอ้แต่แน่เราต้องเอาพริก
น้ำจิ้มเนี่ย
เดี๋ยว
ขี้หนูใส่ตัวเองเนาะ
อันนี้คงจะมาเป็นยัง
ร้อยนะคน
ต้องมาจุยังบอกไว้เลย
นี่นะโอ้น้ำจิ้มสามรส โอ้เป็นยัง
นักน้ำนัก
ที่แรกก็รู้ต้อง
แล้วเอาฮะพิสูจน์ดูกัน
เออมาจิ้มบอล หนูทดลอง
มักพริกเป็นแกนเนี่ย
เอาได้
เผ็ดอะ
เอา
เอ๊ะ
เกลือใส่หรอ
จิ้ม
ที่เป็นแกนอยู่ไหน
มีแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา
เข้าใจ
อันยังอันยังอันยัง เอา
ดูมีด
ได้หมดอ่ะ รสชาติเป็นไรพองอยู่หลุมดินปุ้น
ปัดตบว่ามันได้ลื่นว่ามันได้แก้ว
เออ
ทุกอย่างครับ ให้ก่อน
เออ
เปิดฮือจิ้มน้ำจิ้มอะไรมันกินไปบัดได้ยังจะได้โอ้ตายละ
เมื่อหา
ทำไม
เอาไปเอา
เอาไหม
นายก ตาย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 เป็นแต่น้ำจิ้มอะไรนี่ปะเนาะ
เออ ไหน โอ้น้ำจิ้มสามรสมาแล้ว
เอาไหม
เอาไปกำกัน
คือไอ้มานะ
เออ แล้วบุรุษในตาสิเหล็ก
วัตถุอันนี้มันบัจใจซักนี่
และแล้วบุรุษในตาสิเหล็กศิษย์พี่ก็สาดเหล้าเข้าปากเป็นครั้งที่109นั่งวาวเป็น108
แม่น เปื่อนอ้ายนะเนี่ย
ศิษย์นอก108ศิษย์พี่109
เหรอ
โอ้มาจิ้มสักกำ
โอ้ตาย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 
อะไรนะ
ทำไมห้ามห้อง
ห้ามให้ห้ามห้องห้ามขอเกิน แพ้ก่อน
โอเคแล้วจมูกเขาจะมาอย่าจิ้มอย่า สอนจิ้มยัง
เจ้ามูไหน
เนื้อหนุ่มก็เนื้อหนุ่มก็ถามได้แต่อ่ะ
เหมาะ
นุ่มนุ่ม
ฮะ
นุ่มมาก
เหมาะ
เฮ้ย
นุ่มมาก
เอ๊ะ
มันส้มแต่ต้องใส่ส้มหน่อย
บ้าแล้วก่อนส้มนะ
ฮะ
หน้ามันเหมาะหน้ามันเหมาะเขา
แอ
หน้ามันไล่เลย
โอ้หน้ามีนี่นะ
มันไล่
ปูน
มันเหมาะ
อันนี้ก็ส้ม
ใส่มะนาวไปแกนหนึ่ง
อร่อยมากหนังมันนี่เปื่อยมาก
กะ
เปื่อยมากอย่าง
เอา FC ลองไปทำพอนะครับเนอะสูตรนี่นะ
เดี๋ยวเขาอยากทำเมนูไหมอ้าวปลา
ป่าพอเนาะ
แม่น
แต่ป่านะคงหมดเกิน10 นาทีนะ
ครับ
เออ นี่มันหมู
เดี๋ยวมันน่า เดี๋ยวมันน่าเอาอึ่งมา
เอาหมูหมาเนี่ยฝน
เออ
อึ่ง
กับตก
ก็ร่าเอ้ย
ใต้ดินนี่เนาะ
นี่นะครับ
อึ่งใต้ดินกับหม้อนะ
เมนูใหม่ๆที่มาแนะนำให้
ไม่ก้อนเนี่ยไหนดูใต้ดิน
FC ได้หันนะครับเนอะ
ฮะ
ใต้ดินเนี่ยไหน
แซ่บบ่
เปื่อยมากหนังมัน
แต่
ฮะ
หนังมันเปื่อย
ไง มันหูดูเอาติดตามคนเดียวเลย
เหมือนเราต้มเลย
ปะทะปะทะโอ้ไม่ใช่ธรรมดา เขาก็ใจเวลาประมาณชั่วโมง
อ๋อ จะไอ้กับมานี่คำนู้
เนาะ
เปื่อยมากครับ
มันดึง
เย็บยังเข้าเลย
สายกันเนี่ย
อ๋อ เนาะ
เปื่อย กินเลย
หนังมันเปื่อยแต่เฮ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวรอเจ้าหมูก่อนเนาะ
มีเจ้าหมูอยู่
เอาเขาอยู่ตั้งหน้าพุ่นเนาะเซียนไซเขา
ตัวจ้างเต็มแน่รถนะ
เดี๋ยวใครฮื้อเขามาจิ้มมาได้นะ สุดเด็ดแต่สุดเด็ดแต่
เขาจะมาว่า
โอ้ย
หมออยู่
แต่
ไอ้อึกเยี่ยมได้จิ้มนี่จ้ะ
เซียนไซ
ลุงพี่มาเนี่ย
มาจิ้มเหรอ หมูใต้ดินเร็วๆๆๆ ป้าดโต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  เครียดมากินสักกำ มาผ่อ มาผ่อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ใส่ยาฆ่าเชื้อนะกะ
นี่
อันเลยบ่มีลิ้นกะ อ่ะ รสจิ้มบ่อ่ะ
สวตัว
หน่อยๆ กะ เป็นไงรสชาติ
โอ้ แล้วกินก่อนมานี่
หนังนุ่มก็ เอาไหม เอามาติน
ได้อยู่
ฮะ ยังได้อยู่ เข้าถูกหวยอ่ะ
ฮะ แม่ถูก แม่ถูก
แม่ถูก เอ้ย เล่
แม่ถูกครับ น้องๆ เขาถูก
เอ้ย
ตลกกันนิดหน่อย
เนี่ยนะครับ หมู่นี้เขามาถูกหวยรวยเบอร์เนี่ย ตึ้มมาหากันนะ ว่าจะมาแล้วเอามาเดินจะเซไปเซแม่พวกเรา
พี่ สุรเดชทำไมถูกหวยแล้ว
เอาคนดวงดีเนาะ
หมื่นปลาย เอา
200,000 200,000
ฮะ ไอ้ 300,000 ปลาย
เด่นเนาะ โอ้ ยอมรับว่าครับ นะครับ น้องเบาแนะนำมา เดี๋ยวครั้งหน้าเขาจะเอาป๋านะครับเนอะ ป๋ามาทำแล้วก็
แล้วเครื่องอะไรเรามาถึง
เอาคงบ่ใจ้เวลาเหมือนหมูนะครับ
บ้านดงหาวันเนี่ย เซ็ง
นี่แตะก่อนเนาะ
เสียอึก เสียอึกถูกเลขแล้ว
ครับ
ในยูทูบเนี่ย
วันนี้ยอมรับว่าหมูใต้ดินเขานี่โคตรลำแต๊ๆ เลยเนาะ โอ้ย ครั้งแรกที่เคยกินนะครับ ครั้งแรกที่เคยเนี่ย แล้วก็อย่างก็น้องเบาเปิ้นแนะนำมา โอเคนะครับ น้องเบาเนี่ย หื้อเลยนะครับเด้อ น้องเบาว่าหมูใต้ดินเนี่ยนะ อบไฟ
ใต้น้ำนะ
ใต้ดิน โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณกุ๊กกอนเนอร์ น้องเบาเซียนไซก็มาสมทบกัน น้องหยังก็ จื้อหยังก็
อันครับ
อัน อันไหน อันไหน <laughs> เดี๋ยวก่อน แป๊บก่อน มันห้ามออกสื่อ
แพ้ก่อน
ต้องสอนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็คอยติดตามนะ แต่หน้าเขาจะเอาป๋ามาทำของเนาะ
ของห้องว่า
ป๋านิล ป๋าอย่างนี้นะครับ น่าจะโคตรสุดยอดอะ
ยอด กรอบเลย ข้างหน้านี่กรอบเลย
หนังนุ่มๆ เนาะ โอเคครับ ฝนใกล้จะตก ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อน โอเค แต่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ เอ้า ผู้กองเนี่ยเหมาะขนาดเนาะ ลมปัดมาได้ยินกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำให้คอยติดตามนะครับ จะได้ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามครับ ช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ แล้วคลิปหน้าเอาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย เท่ก่อน
<laughs> โอเค